ครับ ครับ สวัสดีครับ มากันแล้วนะครับ วันนี้กับช่องทำไปเรื่อยเหนื่อยก็พักนะครับ ก็วันนี้เจอกันตอนเจ๊าๆ นะครับ ที่บ้านนะครับ บรรยากาศวันนี้ฝนตกนะครับ ฝนอ่อยซิๆ ก็วันนี้เฮาจะมาเก็บของดีกันนะครับ นะครับ ที่เฮาเคยทำไว้ ทำคลิปลงไว้นะครับ ตอนนี้ก็ได้ตี้แล้วนะครับ นี่นะครับ ได้ตี้แล้วนะครับ ก็เริ่มเก็บแล้วครับ หญ้าเริ่มเก็บแล้วครับ นี่นะครับ เริ่มเก็บกันแล้วนะครับ ข้างนี้ดอกสวยมากนะครับ ดอกใหญ่หมอกพอๆ ไข่ไก่นะครับ นี่นะครับ ก็นะครับ ตรงนี้ฝนตกนะครับ ดินมันอ่อน อาจจะใช้มือดึงก็ได้นะครับ นะครับ นั่นจะง่ายนะครับ เอาใช้มือดึงขึ้น ถอนขึ้นนะครับ นี่นะครับ เก็บไปเรื่อยๆ นะครับ นี่ ไปเก็บง่ายก่อ
บางดอก
ดึงขึ้นอ่ะ เออ ย่องแย่งย่องแย่งเลยดึงขึ้นอ่ะ เออ เอาผมย่างก็ก้อย ก้อย เออ ดึงเลย นั่น โอ้ ได้กระดอก ได้แต่ดอกมัน
ลอง อุ๊ย
นี่นะครับ <laughs> ตุ้มผ้ายาง ตุ้มผ้ากันฝนเก็บเห็ดเลยนะครับ ฮะ
พอเก็บมันง่าย มันง่าย
โอ้ มีแผนอกหัวมันเนี่ย นี่เนี่ย เปิ้นเอาแผนอกหัว นี่นะครับ ผลงานของเจ้านี่นะครับ ตอนนี้ก็เก็บหมดแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ได้รวมๆ ประมาณ 4 โลนะครับ นี่นะครับ
ดอกมันใหญ่ๆ เนาะ มันสีเหลือง
นี่ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าครับผม ว่าจะไปทำหยังต่อ เดี๋ยวติดตามดูกั๋นครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ